สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ไม่เห็นอัยการสูงสุดอยู่ในสายตา ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 เป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่บัญญัติเกี่ยวกับกระบวนการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ หรือที่เรียกกันอย่างไม่เป็นทางการว่า กระบวนการยุติธรรมทางการเมือง พร้อมกันนั้นอัยการสูงสุดก็ถูกกำหนดให้เข้าไปมีบทบาทในรัฐธรรมนูญเป็นครั้งแรกเช่นเดียวกัน บทบาทของอัยการสูงสุดที่ถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2540 ในเรื่องที่เกี่ยวกับกระบวนการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ มีอย่างน้อย 3 เรื่องด้วยกันได้แก่ เรื่องที่ 1 ผู้รู้เห็นการกระทำที่เข้าข่ายการใช้สิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี้ เสนอเรื่องให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริงและยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำ และหรือสั่งยุบพรรคการเมือง กรณีตามเรื่องนี้หมายความว่า ถ้าอัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว เห็นว่าไม่มีมูลตามที่ร้องก็ให้ยุติเรื่อง แต่ถ้าตรวจสอบแล้วเห็นว่ามีมูล จึงทำเรื่องยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย และเมื่อวินิจฉัยแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะสั่งให้เลิกการกระทำ หรือสั่งยุบพรรคการเมือง ย่อมเป็นอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมครับ จุดสำคัญของเรื่องนี้คือ ถ้ามีประเด็นที่จะต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยเกี่ยวกับการกระทำที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครอง หรือขอให้สั่งยุบพรรคการเมืองที่มีการกระทำดังกล่าว ผู้ร้องต้องเสนอเรื่องให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริงเสียก่อน เรื่องที่ 2 เมื่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้ทำการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูง ที่ยื่นต่อคณะกรรมการปปช.แล้วพบว่า ผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติ ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ส่งเอกสารทั้งหมดที่มีอยู่พร้อมทั้งรายงานผลการตรวจสอบไปยังอัยการสูงสุด เพื่อดำเนินคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ให้ทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นผิดปกตินั้น ตกเป็นของแผ่นดินต่อไป และเรื่องที่ 3 เมื่อประธานวุฒิสภาส่งเรื่องที่มีผู้เข้าชื่อถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง หรือผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงด้วยข้อหา สอว่าร่ำรวยผิดปกติ สอว่าทุจริตต่อหน้าที่ สอว่ากระทำผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ หรือสอว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย ไปให้คณะกรรมการปปช.ดำเนินการไต่สวนเสร็จแล้ว ทำเป็นรายงานที่ต้องระบุว่าข้อกล่าวหาตามคำร้องข้อใด มีมูลหรือไม่ ถ้าข้อกล่าวหาใดไม่มีมูลให้ข้อกล่าวหานั้นเป็นอันตกไป แต่ถ้ามีมติว่าข้อกล่าวหาใดมีมูล ผู้ดำรงตำแหน่งที่ถูกกล่าวหาจะปฏิบัติหน้าที่ต่อไปไม่ได้ จนกว่าวุฒิสภาจะลงมติ และให้ประธานกรรมการปปช.ส่งรายงานและเอกสารที่มีอยู่พร้อมความเห็นไปยังประธานวุฒิสภา เพื่อลงมติถอดถอน และพร้อมกันนั้นก็ส่งอัยการสูงสุดเพื่อฟ้องคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต่อไป ท่านผู้ชมครับ บทบาทของอัยการสูงสุดในกระบวนการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐทั้ง3เรื่องที่กล่าวมาแล้ว ก็ได้ถูกลอกเอามาบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ทั้งหมด แต่เรื่องของเรื่องที่ผมจะพูดก็คือด้วยระยะเพียง ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้ บทบาทของอัยการสูงสุดตามที่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนั้น ได้ถูกลบไปจากกระบวนการตามรัฐธรรมนูญจำนวน2ใน3เรื่อง แบบว่าไม่เห็นอัยการสูงสุดอยู่ในสายตาเลยกล่าวคือเรื่องแรก การที่ศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยเรื่องที่มีผู้ร้องว่ารัฐสภาได้แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 เป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยไม่ผ่านการตรวจสอบข้อเท็จจริงของอัยการสูงสุด และเรื่องที่2คณะกรรมการปปช.ส่งรายงานและเอกสารพร้อมความเห็นไปให้วุฒิสภาเพื่อลงมติถอดถอนนายสุเทพเทือกสุบรรณในข้อหาจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย โดยไม่ส่งให้อัยการสูงสุดฟ้องคดีต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ท่านผู้ชมครับทั้งสองเรื่องนี้ เห็นได้ว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ดี คณะกรรมการปปช.ก็ดี ได้กระทำการอันเป็นการข้ามหัวอัยการสูงสุดเหมือนไม่อยู่ในสายตา ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าไม่เห็นอัยการสูงสุดอยู่ในสายตาก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ